แฟลตดินแดงอาคารเก่าอายุกว่า ห้าสิบ ปี ส่วนหนึ่งกำลังจะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาทดแทน หลังจากการเคหะแห่งชาติเริ่มย้ายผู้อยู่อาศัยในแฟลต สิบแปดถึงยี่สิบสอง สองร้อยสามสิบแปด ครอบครัว ไปยังอาคาร G ที่พักแห่งใหม่ แฟลตดินแดงก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จากนั้นการเคหะเข้ามาดูแลในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครบ สี่สิบ ปีแฟลตดินแดง สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เข้ามาตรวจสอบพบความทรุดโทรมเสียหาย ต่อมามีการตรวจสอบซ้ำ ทั้งจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ทั้งสามหน่วยงานมีความเห็นตรงกันว่าควรที่จะรื้อสร้างใหม่หรือเร่งซ่อมแซมทั้งหมด ระหว่างที่มีการตรวจสอบมีแนวคิดในการพัฒนาแฟลตดินแดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ชุมชนกังวลว่าจะได้รับผลกระทบ และยังมีบางฝ่ายเสนอให้ย้ายชุมชนดินแดงไปยังพื้นที่รอบนอกปริมณฑล แต่จะทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายของชุมชนสูงขึ้น จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผ่านมากว่า เจ็ด รัฐบาล โครงการย้ายชุมชนดินแดงไปยังอาคารใหม่จึงเป็นจริง เริ่มจากการย้ายเข้าอาคาร G จากนั้นจึงจะรื้อแฟลตเดิมและสร้างอาคารใหม่ทดแทน เมื่อก่อนเหมือนยายเล่ากังวลว่าเรื่องที่เขาคุยเรื่องจะย้ายเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยลูกยายก็ยังเด็กความกังวลตอนนั้นมันเป็นยังไง
เดินไป โอ้โหกลัวมากเลยเพราะลูกคนเล็กเพิ่งได้ห้าเดือนหกเดือนเขาก็บอกว่าตุนชอบเป็นเป็นภารโรงอยู่เนาะแต่ชอบว่าเอาแน่แล้วคุณนวลเขาเอาแน่แล้วเขานี่แปลนมาแล้วเชื่อไหมนอนไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยกลัว
เสียงของจันนวลยศปันผู้อยู่อาศัยในแฟลต สิบเก้า มานานกว่า สี่สิบ ปี เล่าถึงความกังวลข่าวการรื้อแฟลตในอดีต ซึ่งการย้ายที่อยู่จากแฟลตดินแดง คือภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางและต้นทุนในการทำงานที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับสมฤดีกองสมบูรณ์ที่เคยกังวลกับการย้ายที่อยู่ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าเช่าที่พักที่เพิ่มขึ้น
ทีนี้ก็เกิดความกังวลกันว่า ครอบครัวที่มีลูกเรียนหนังสือทำงานอยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยถ้าไปอยู่ตรงนู้นมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง
ค่าใช้จ่ายตามมาไหมสมมติมันไปไกลอะไรเงี้ย
เออใช่มันต้องมีในแง่ของอ่าการเดินทางแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไปอยู่เนี่ยค่าเช่ามันก็ต้องก็ต้องไม่ใช่ราคาเดิมเพราะว่าราคานี้ที่ไหนไม่มีแล้วในประเทศไทยไม่มี
แต่ในวันนี้ชาวชุมชนแฟลตดินแดงกลุ่มนี้เลือกที่จะย้ายเข้าไปยังอาคารแห่งใหม่ที่ไม่ไกลจากตัวอาคารเดิม เมื่อวัดระยะทางจากแฟลต สิบแปด ไปถึงอาคาร G พบว่าระยะทางห่างจากเดิมเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร และเชื่อมต่อกับการขนส่งมวลชนมากขึ้น ขณะที่ค่าเช่าอาคาร G ส่วนใหญ่ไม่ถึง สองพัน บาท โดยยึดค่าเช่าเดิมรวมกับค่าส่วนกลางและภาษีโรงเรือน จากการสำรวจผู้อยู่อาศัยในแฟลต สิบแปดถึงยี่สิบสอง พบว่าในแฟลตเดิมค่าเช่าต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ขณะที่ผู้ทำสัญญาเช่า ส่วนใหญ่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือน อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ดังนั้นค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นไม่มากนัก และระยะทางที่ไม่ไกลจากเดิม จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชุมชนแฟลตดินแดงกลุ่มนี้ ตัดสินใจย้ายเข้าอยู่ในอาคารแห่งใหม่
พอสอบถามความต้องการเนี่ยทุกคนอยากอยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นใจกลางเมืองเลยนะครับ มันมีความสะดวกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถ ประจำทางนะครับ หรือว่ารถไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้สายสีส้มผ่านนะครับ ก็สรุปได้ว่าทุกคนอยากอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นแผนก็คือความเป็นมาของแผนก็คือทำให้เราต้องใช้วิธีว่าเราจะก่อสร้างให้เสร็จ แล้วก็ทยอยย้ายเข้ามา จากนั้นไอ้ไอ้พื้นที่ที่ย้ายเนี่ยเราก็จะทุบเพื่อทำโครงการต่อไป
การย้ายที่อยู่ใหม่ที่ยังอยู่ใจกลางเมือง ขณะที่ค่าเช่าเพิ่มขึ้นไม่มากนัก กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การพัฒนาที่อยู่อาศัยดั้งเดิมใจกลางกรุงเทพเป็นไปได้จริง ด้วยความร่วมมือจากทั้งสองฝ่าย ทั้งภาครัฐและประชาชน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงเป็นโครงการที่มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัยของชาวชุมชนแฟลตดินแดงให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าโครงการนี้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามีคนเสนอวิธีการหลายวิธีการด้วยกันในการพัฒนา หนึ่งในนั้นก็คือการย้ายชาวชุมชนแฟลตดินแดงเดิมออกไปอยู่พื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานคร หรือในพื้นที่ปริมณฑลก่อน ซึ่งชาวบ้านก็กังวลนะครับว่าการย้ายไปอยู่ในพื้นที่รอบนอก จะทำให้ต้นทุนในการใช้ชีวิตสูงขึ้น แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชนและชาวชุมชนแฟลตดินแดงช่วยกันหาทางออก ได้วิธีการใหม่นั่นก็คือการสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแฟลตเดิมนะครับ จากนั้นจึงจะย้ายชาวชุมชนแฟลตดินแดงเข้าไปอยู่ในอาคารใหม่ แล้วค่อยมีการรื้อทุบอาคารเดิมทิ้ง แล้วสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาทดแทนเพิ่มเติมนั่นเอง อย่างโครงการที่เกิดขึ้นจริงในระยะที่หนึ่ง เริ่มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ มีการสร้างอาคาร G ขึ้นมานะครับ อาคารนี้สูงทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ชั้น สามารถรองรับประชาชนได้กว่า สามร้อย ครอบครัว สร้างขึ้นมาบนพื้นที่ของการเคหะเดิมนะครับหลังจากสร้างขึ้นมาแล้วก็ย้ายประชาชนชาวแฟลตดินแดง แฟลตที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ย้ายเข้ามาอยู่อาคาร G แห่งนี้ครับ นี่คือโครงการที่เกิดขึ้นในระยะที่หนึ่ง ในระยะที่สอง ก็เริ่มที่จะรื้อแฟลตเดิมนะครับ เริ่มจากแฟลตที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม แฟลต รื้อออกไปก่อนครับ แล้วก็มีการสร้างอาคารใหม่ขึ้นมา อาคารนี้ชื่อว่าอาคาร เอ หนึ่ง ครับ สูงทั้งสิ้น สามสิบสอง ชั้นนะครับ สามารถรองรับประชาชนได้มากกว่า หกร้อย ครอบครัวครับหลังจากนั้นก็จะมีการรื้อแฟลตที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งในจุดนี้รื้อออกไปอีก สอง แฟลต แล้วก็สร้างอาคารใหม่ขึ้นมา อาคารตรงนี้ชื่อว่าอาคาร ดี หนึ่ง นะครับ สูงทั้งสิ้น สามสิบห้า ชั้น สามารถรองรับประชาชนได้มากกว่า หกร้อย ครอบครัว หลังจากที่สร้างอาคารใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็จะย้ายประชาชนจากแฟลตอื่นๆ เข้ามาอยู่ในอาคารใหม่เหล่านี้ หลักการในระยะต่อไปใช้หลักการเดียวกันครับหลังจากสร้างอาคารใหม่เสร็จย้ายคนจากแฟลตเดิมเข้ามาอยู่ตึกใหม่หลังจากนั้นถึงจะทุบแฟลตเดิมทิ้งแล้วก็สร้างอาคารใหม่ขึ้นมาทดแทนทำให้ระยะที่สามจะมีอาคารใหม่เพิ่มขึ้นอีกสิบอาคารด้วยกันนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในโครงการนี้ และในระยะที่สี่นะครับจะมีอาคารเพิ่มอีกยี่สิบสามอาคารครับในพื้นที่แห่งนี้ทำให้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอาคารทั้งสิ้น สามสิบหก อาคารซึ่งสามารถรองรับประชาชนได้มากกว่า สองหมื่น ครอบครัวครับพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแห่งใหม่ใกล้กับสถานที่ราชการอื่นๆด้วยและที่สำคัญครับการเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ใกล้กับการขนส่งมวลชนทุกรูปแบบนั่นเอง ลองมาดูเรื่องของอัตราค่าเช่ากันบ้างนะครับจากการสำรวจคนที่เช่าแฟลตทุกวันนี้ในแฟลตที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พบว่าเช่าถูกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย บาทครับแต่ย้ายไปอยู่แฟลตใหม่อยู่ตึกใหม่แล้วสิ่งที่จะต้องเสียเพิ่มเติมก็คือค่าส่วนกลาง แปดร้อยยี่สิบห้า บาทค่าภาษีโรงเรือนทำให้ค่าเช่าใหม่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทนั่นเองครับส่วนคนที่เช่าแพงสุดทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับสิ่งที่จะต้องเสียเพิ่มก็คือค่าส่วนกลางค่าภาษีโรงเรือนทำให้ค่าเช่าใหม่อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสาม บาทนั่นเองครับ ค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นพันกว่าบาทนี้จึงเป็นคำถามที่ตามมาครับว่าค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเขามากน้อยแค่ไหนคนที่อยู่แฟลตส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับมักจะอยู่กันเป็นครอบครัวดังนั้นในการพิจารณาประเด็นนี้จึงพิจารณาที่รายได้เฉลี่ยของครอบครัวครับจากการสำรวจคนที่เคยอยู่แฟลต สิบแปดถึงยี่สิบสอง พบว่าส่วนใหญ่มากกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรายได้อยู่ในช่วง สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทดังนั้นจึงพอจะอนุมานได้นะครับว่าค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นในหลักพันกว่าบาทไม่น่าจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของพวกเขามากเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีนับตั้งแต่การเกิดขึ้นของแฟลตดินแดงนะครับ และเป็นความพยายามของภาครัฐในการที่จะพัฒนาพื้นที่นี้หลังจากใช้เวลามานานกว่า สิบหก ปีครับ